รอบนี้ซานี่มาสามคันเลยนะครับ เริ่มที่คันแรกเลย ตัวแรกเป็นซานี่ สามสิบห้า ยู นะครับ ช่วงล่างเต็มนะครับ ผมเปลี่ยนแท็กใหม่ให้ใบ sprocket ใหม่นะครับ ตัวนี้ไมล์น้อยครับ สามพันห้าร้อย ชั่วโมง เก็บสลักนะครับ ให้ดูนะครับ สลักสลักทางร้านเก็บให้ใหม่หมดนะครับ ทุกคันนะครับ เก็บสลักเปลี่ยนบูทตีบูทใหม่นะครับ พร้อมรั่วซึมนะครับ สภาพพร้อมใช้ครับเช็คแอร์ให้ด้วย ราคาเปิดที่ สี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ตัวแรกซานี่ตัวนี้เป็นตัว U นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวนี้นะครับ ขยับราคาขึ้นมาหน่อยนะครับ เป็นตัวซานี่ สามสิบห้า ซี ตัวนี้จะปีใหม่กว่านะครับ เป็นปี สองพันยี่สิบสอง เก็บงานให้หมดแล้วนะครับ พร้อมใช้เลย ตัวนี้จะเปิดที่ ห้าแสนสองหมื่น บาทนะครับ ไมล์ทำงานอยู่ที่ สามพันห้าร้อย ชั่วโมงนะครับ สภาพพร้อมใช้เลย เก็บงานเก็บสีให้ด้วยนะครับคันนี้ สามตันเรามีเยอะนะครับ ด้านนี้ก็มียันมาตัวนี้ ตัวนี้ยันมา สามห้านะครับ ตัวนี้อ่าเปิดที่ สามแสนห้าหมื่น บาท ไม่แพงนะครับสามตันรอบนี้มีหลายรายการเลย คูโบต้าเราก็มีนะครับ ตัวนี้คูโบต้า เค เก้าหนึ่งสาม เอส เอ็กซ์ ปีหกหนึ่งตัวนี้ สามแสนห้าหมื่น เท่ากันครับ ให้ดูพาชมสามตันก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ดูหกตันต่ออ่าสามตันตัวนี้เพิ่งทำสีเสร็จกำลังจะติดสติกเกอร์นะครับ อ่าเปิดที่ สามแสนห้าหมื่น บาทพอครับ เก็บสีให้สวยๆแบบนี้เลย บูสลักทำให้ครับ ไหลไปปิ้งพร้อมนะครับ ตัวนี้ สามห้า ซี เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมครับ ต่อมาพาชมหกตันบ้างนะหกตันที่ร้านยังพอมีนะครับ ตัวนี้เป็นตัวโคมัสุ พี ซี ห้าหกเจ็ดตัวนี้ทางร้านติดฟิล์มติดแอร์ให้นะครับ ใส่แท็กใหม่บุ้งกี่ใหม่นะครับตามสเต็ปเลย เอาไปพร้อมใช้นะครับ ตัวนี้เปิดที่ ห้าแสนสองหมื่น บาทนะครับ รถสวยนะครับ หกตันตัวต่อไปโกเบโก้ครับ โกเบโก้ตัวนี้ผมเปิด ห้าแสนห้าหมื่น นะครับ เช็คระบบให้เหมือนกัน สภาพสวยนะครับ เก็บสี ช่วงล่างใหม่หมดนะครับ บุ้งกี่ใหม่แท็กใหม่ ให้ดูเลยนะครับเฟรมคมๆแบบนี้ สภาพออกไปไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ ต่อมาหก หกตันเหมือนกันตัวนี้ซานี่ เอส วาย ห้าห้า ซี ตัวนี้ผมเปิดให้ลูกค้า สี่แสนเก้าหมื่น นะครับ เช็คระบบให้พร้อมเหมือนกันรถสวย สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ โทรมาสอบถามนะครับ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หก หนึ่ง หนึ่ง แปด ห้า สี่ หนึ่ง นะครับโดดีเคแทรกเตอร์นครปฐมนะครับร้านอยู่ฝั่งตรงข้ามปั๊มพีที เดี๋ยวผมให้ดูตัวสามตันนะครับ อันนี้มีเข้ามาใหม่อีกหนึ่งหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้ เป็นยันมาเก่าญี่ปุ่นแท้นะครับ ไมล์พันเก้าครับ อันนี้สีเดิมนะครับ ไม่ต้องทำอะไรมากเลยรถเดิมนะครับ ดูง่ายครับ ไมล์พันเก้าเอาไปห้าแสนสอง สามสิบขีดห้าบี ญี่ปุ่นแท้ๆเลย ไมล์แท้นะครับ รับประกันได้เลย ตัวนี้รถญี่ปุ่น อ่า ตัวต่อมาก็รถญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้สี่แสนเก้าญี่ปุ่นแท้ เหมือนกันครับ ไมล์พันเก้าครับตัวนี้ รถสวยเดิมทั้งคันดูง่ายครับ ต่อมาสี่ตันสี่ตันราคาเบาๆก็มีนะครับสี่ตันตัวนี้ อ่าสองสามแสนสามหมื่นบาท ญี่ปุ่นแท้นะครับ สภาพสวย ดู มีอีกหลายคันนะครับหกเจ็ดตันที่ร้าน เข้ามาเลือกชมได้ครับ